กะจะเช็คบิลให้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้ายครับโอ้โหศอกซ้าย มีตัดลำตัวเป็นหมัดหน้า สายแหย่ครับขวาตาม
อย่าคึกคักนะครับ อย่าไปรับเยอะนะครับ
เอาเจอหมัดซ้ายครับโอ้โห
กระเด็นไปเหมือนกันครับมาหมุนตัวเดี๋ยวจะโดนเผาเครื่องเสียก่อนครับโอ้
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับหมัดข้วาครับ
โอ ยผู้บรรยายในปากพาจนจริงๆครับโดนจนได้นะครับดูครับ
โอ้โหดูครับมีหมัดงัดหมัดตรงครับเออร์เดมดินเซอร์กะจะเช็คบิลให้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้ายครับโอ้โหศอกซ้ายครับ
ตาพริมๆอีกแล้วครับเจ้าภูมิโอ้โห จะแทงเข่าโดนศอกโอ้ยไม่ไหวครับไม่ต้องนับแล้วครับจบเลยครับโอ้โหยกแรกโดนนับยกนี้โดนอะไรครับตั้งศอกปักเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูครับ พยายามดันออกมา ปัดแล้วศอกครับโอ้ยลูกนี้ต้องฝึกนะครับ ใช้ซ้ายปัดนะครับปัดมือแล้วก็ฟันเลยครับทีเดียวครับนี่ครับ โอ้โหนี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับ
มีตัดลำตัวเป็นหมัดหน้า สายแหย่ครับขวาตาม
อย่าคึกคักนะครับ อย่าไปรับเยอะนะครับ
เอาเจอหมัดซ้ายครับโอ้โห
กระเด็นไปเหมือนกันครับมาหมุนตัวเดี๋ยวจะโดนเผาเครื่องเสียก่อนครับโอ้
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับหมัดข้วาครับ
โอ ยผู้บรรยายในปากพาจนจริงๆครับโดนจนได้นะครับดูครับ
โอ้โหดูครับมีหมัดงัดหมัดตรงครับเออร์เดมดินเซอร์กะจะเช็คบิลให้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้ายครับโอ้โหศอกซ้ายครับ
ตาพริมๆอีกแล้วครับเจ้าภูมิโอ้โห จะแทงเข่าโดนศอกโอ้ยไม่ไหวครับไม่ต้องนับแล้วครับจบเลยครับโอ้โหยกแรกโดนนับยกนี้โดนอะไรครับตั้งศอกปักเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูครับ พยายามดันออกมา ปัดแล้วศอกครับโอ้ยลูกนี้ต้องฝึกนะครับ ใช้ซ้ายปัดนะครับปัดมือแล้วก็ฟันเลยครับทีเดียวครับนี่ครับ โอ้โหนี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับ
มีตัดลำตัวเป็นหมัดหน้า สายแหย่ครับขวาตาม
อย่าคึกคักนะครับ อย่าไปรับเยอะนะครับ
เอาเจอหมัดซ้ายครับโอ้โห
กระเด็นไปเหมือนกันครับมาหมุนตัวเดี๋ยวจะโดนเผาเครื่องเสียก่อนครับโอ้
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับหมัดข้วาครับ
โอ ยผู้บรรยายในปากพาจนจริงๆครับโดนจนได้นะครับดูครับ
โอ้โหดูครับมีหมัดงัดหมัดตรงครับเออร์เดมดินเซอร์กะจะเช็คบิลให้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้ายครับโอ้โหศอกซ้ายครับ
ตาพริมๆอีกแล้วครับเจ้าภูมิโอ้โห จะแทงเข่าโดนศอกโอ้ยไม่ไหวครับไม่ต้องนับแล้วครับจบเลยครับโอ้โหยกแรกโดนนับยกนี้โดนอะไรครับตั้งศอกปักเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูครับ พยายามดันออกมา ปัดแล้วศอกครับโอ้ยลูกนี้ต้องฝึกนะครับ ใช้ซ้ายปัดนะครับปัดมือแล้วก็ฟันเลยครับทีเดียวครับนี่ครับ โอ้โห